ประกาศแล้วกลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่สามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้ นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่านโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น คือการวางนโยบายพื้นฐานทางการเงินใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน เป็นการก้าวกระโดดจากเทคโนโลยีเดิม เพื่อประโยชน์ของการพัฒนาประเทศสู่เศรษฐกิจดิจิทัล และไม่ได้แจกเงินผ่านเป๋าตัง โดยจะแจกเงินผ่านรายชื่อตามทะเบียนบ้านมีเงื่อนไขดังนี้ ประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป รวมทั้งประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆ เช่นคนพิการ คนชรา ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เข้าดิจิทัลวอลเล็ตแบบเต็มจำนวนไม่หักลด ไม่ต้องลงทะเบียน เพราะระบบผูกกับบัตรประชาชน แต่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่มีปัญหา สามารถใช้เลขบัตรประชาชนพร้อมโค้ดส่วนตัว ซื้อของภายในรัศมี สี่ กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน จะซื้ออาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค เครื่องมือทำกิน ได้ทั้งนั้น หากพื้นที่ไหนไม่มีร้านค้า สามารถขยายได้ แต่ไม่อนุญาตให้ใช้นอกพื้นที่ หากอาศัยอยู่คนละที่กับที่อยู่ในทะเบียนบ้าน จำเป็นต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเท่านั้น และหากกลุ่มนี้ไม่กลับไปใช้สิทธิที่บ้าน ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันที ให้ใช้หมดภายในระยะเวลา หก เดือน จะใช้ทีเดียวหรือทยอยใช้ก็ได้ ใช้ในเทคโนโลยีบล็อกเชน ไม่ใช่แอปเป๋าตัง คาดเริ่มใช้วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ซื้ออะไรได้บ้าง ใช้จ่ายได้กับร้านค้าทุกชนิด ตั้งแต่ร้านโชห่วย ร้านสะดวกซื้อ หรือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ จะซื้ออาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค เครื่องมือทำกิน ได้ทั้งนั้น รวมทั้งเติมน้ำมันได้ที่ปั๊มน้ำมันทุกแห่ง แต่ยกเว้นอบายมุข เช่นบุหรี่ สุรา ยาเสพติด ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้ จ่ายค่าเทอมได้ ดาวน์รถได้ ค่าน้ำค่าไฟอยู่ระหว่างรับฟังความเห็น เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ซื้อทองได้ไหม อาจไม่สามารถซื้อทองได้ด้วยเช่นกัน วิธีใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น เมื่อประชาชนเอาเงินไปใช้สินค้าในชุมชน หรือร้านก๋วยเตี๋ยว แม้ร้านค้าจะยังไม่เข้าระบบภาษี แต่ร้านค้าสามารถรับชำระค่าก๋วยเตี๋ยวได้ และร้านค้าต้องนำเงินไปซื้อของในระบบภาษี จึงสามารถนำเงินดิจิทัลรับเงินสดได้จากสถาบันการเงินของรัฐที่รัฐบาลกำหนด ขอบคุณที่มาของข่าวจาก ทูเดย์ ดอท ไลน์ ดอท มี สยามนิวส์